ก่อนชีวิตของอ้ายได้ทุกวัน มันยังหวังสิ โอ้
พอหาปุ๊บพี่เจนนี่บอกว่าเออมีเวลาเราก็ไปจอยๆกันนะวาสันแต่ก็บอกคิดว่าเราจะมาอีหลี
เมียอะไรกับมาตอนท้อง
ตอนนี้ก็ท้องแล้วถือว่าถ้าไม่ ก็คือ
ถ้าไม่ใช่น้องบิ๊กก็ไม่มาจ้ะบอกเลยไม่อยากเสียโอกาสแล้วก็อีกอย่างคิดถึงพี่น้องชาวอีสานด้วยฉันได้ทัวร์คอนเสิร์ตอีสานล่าสุดก็คือ3
ใช่ไหม
ปีที่แล้วนะ
ตั้งแต่ยังลูก
ตอนตั้งยังบ่มีผัวตอนนั้นบ่มีผัวมีลูกอะไรอ่ะ
ทำไมคุณพูดอีสานชัดเจนจังอ่ะ
อุ้ยมันก็มาเล่น
คุณเคยมาแถวอีสานบ่อยหรือเปล่า
ไม่เคยมีผัวอยู่อีสานจ้ะแต่เคยเล่นคอนเสิร์ตอีสานตอนที่บูมไงช่วงนั้นก็คือวิ่งทั้งปี
อ๋อ ครับเป็นไงแล้วทีเนี้ยแบบพี่น้องว่าอ๋อนี่อันนี้จากใจตัวเองเนาะ
จ้ะ
ก็คือว่าไม่คิดว่าพี่จีนจะมาเพราะว่าหนึ่งตั้งครรภ์อยู่สองอยู่กรุงเทพสามนางก็
จ้ะ
วุ่นวายยุ่งยากอะไรไปหมดก็คิดว่าเคยเป็นสิมาเพื่อกับมาให้เกียรติถือว่าให้เกียรติพวกเราชาวโตเกียวมากๆเลยนะทุกคน
ไม่มาไม่ได้เพราะว่าจริงๆอ่ะต้องบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนาะมันเป็นอะไรที่แบบเดี๋ยวนี้มันสำหรับอีสานคือ
ใช่ไหม
นอกจากส้มตำพี่ก็คิดถึงน้องบิ๊กละเพราะพี่รู้สึกว่าเฮ้ย
เพราะคุณเปิดมาคุณเห็นแต่ข่าวฉันแน่หรือเปล่า
ใช่อะไรอะข่าวคุณ <laughs> เราไม่ได้สนใจข่าวอะไรขนาดนั้น
ไม่ บางทีเอาตรงแบบ
จ้ะ
เราเหมือนเห็นเราเหมือนเราก็เดินตามพี่เนาะพี่สมัยก่อนพี่ก็
จ้ะ ชาว
บึ้ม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 ทุกวันนี้
ปีเบญจเพส
มองเห็นตัวเองว่าเออทำไม เข้าอกเข้าใจมากๆแล้วพยายามเรียนรู้ว่าเออเพื่อนผ่านปัญหามาได้จังใดในวันนั้นที่มีปัญหาต่างๆแล้ววันนี้เออวันนี้เป็นเรานะหรืออาจจะเป็นแค่คนละแบบคนละสไตล์แต่ว่า ก็ปรับใช้ได้อะแม่
แมน
จะวางใดอะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคพี่มันก็
แต่
happy ดี
happy ดีแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์เรียนรู้วิธีการอยู่การใช้ชีวิตก็คือต้องมาเพราะว่าน้องอะเก่งแล้วเราติดตามน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก
อืม ครับ ครับ
stream live หรือว่าเวที
อืมอืม
ต่างๆเครื่องเสียงต่างๆเราชอบมากไม่ว่าจะการแสดงหน้าเวทีที่เขาแบบคุณรู้จักเอาพวกเพลงอะไรนะเพลง dance มาใช้กับเวทีของคุณแบบประยุกต์อะไรเงี้ยแล้วพี่ชื่นชอบในความเก่งแล้วเปิดร้านคาเฟ่เปิดบาร์โฮส
อืมอืม อืมอืมอืม อืม อืม
เปิดอะไรอีกล่าสุดจะเปิดคาเฟ่ใหม่อีกที่ยิ่งใหญ่แล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยคนเก่งแบบนี้เราน่าจะสร้าง
ใช่
connection ที่ดีกันไว้ถึงแม้ว่าไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาเรื่องผลประโยชน์เสมอไปแต่ว่าพอเราติดตามหรือว่าได้คุยมันฮีลใจแล้วก็มันทำให้เจนนี่อ่ะเหมือนบางทีเราหมด
ครับ ครับ
passion เนาะเราก็คือเหมือนมีทุกอย่างแล้วเราสบายตัวแล้วแต่พอเราเห็นติดตามน้องแบบเฮ้ยทำไมเราแบบ
อืมอืมอืม
จะอยู่นิ่งวะในเมื่อน้องเขาก็ไม่เคยหยุดอะไรเงี้ยก็อยากทำแล้วก็วันนี้
โอ้ยก่อนคุณจะหยุดคุณก็สุดมาก่อนอะเนาะคุณจะบอกว่าน้องจะหยุดได้ไงวะสั้น
แต่ผัวบอกว่าคนหยุดนะเพราะท้องอยู่
ก็ควรหยุดอยู่ตอนนี้ท้องก็ยังอ่อนๆอยู่คุณก็ไลฟ์สดแบบว่ามาราธอนเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้อยากมาเพราะว่าอยากมาชมความอลังการของ Stream Light ซึ่งบอกว่าจริงๆเจนนี่ก็เคยทำแต่ว่าพอมาเห็นของน้องบิ๊กคือเขายิ่งใหญ่มากเจนนี่อันดับแรกเลยนะ
ครับ
Stream Light แค่สถานที่เนี่ยนี่บอกเลยว่ากว้างขวาง
ครับ
อลังการคือใครยังไม่ซื้อบัตรวันนี้อยากให้ซื้อบัตรนะคนใต้มาเล่ได้นะคนใต้ FC ชาวนครเนี่ยเข้ามาเล่เลย
อุ้ยดีใจอ่ะแล้วแบบว่า ไม่ปกติเราไม่ไลฟ์ที่นี่นะพี่ปกติเราจะไลฟ์อยู่ที่โรงละครที่แบบว่าเป็นที่นั่งดูจริงๆแต่มันเต็มมันคิวมันเต็มแล้วก็เลยไม่ได้ไลฟ์
ซื้อบัตรตรงไหนตรงปักหมุดนี่ปะคะ
กดตรงนี้ได้เลยครับ
เดี๋ยวไปแชร์ก่อน ให้ FC ซื้อบัตร
เป็นตาหักอีกคนอย่างเป็นตาหักหายพี่น้อง
เนี่ย
ว่าซื้อมา ทีมงานเรา
ถ้าพร้อมแล้วก็ออกไปได้เลยนะครับ
โอเคขอ1 นาที
แต่ว่ารอนะดนตรีแป๊บหนึ่ง
จ้ะ โอเค
จ้ะ
ถ้างั้นน้องดีพร้อมยัง
ประมาณ 5 นาที
อ๋อโอเค
ตอนนี้เบรกให้แล้ว
ได้จ้ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ร้องเพลงมาตั้งแต่ท้องอ่ะคือเป็นเรื่องยากมากเลยตอนเนี้ย
หมายถึงว่า
เพราะว่าเสียงอ่ะ
มันเปล่งเสียงยากขึ้นไหม
ใช่ก็ให้น้องบิ๊กช่วยไม่เป็นไร เลิกคุยทั้งอำเภอซ้อมไหมยัง
หลักจริงก็ให้แม่มาข้อแต่ถ้าหลักวังรอเดี๋ยวให้พอมายิ่ง
มันต้องมีผู้ชายเด้อ เมียน
โอ้ยไม่เอาดีกว่าไปฟังอะไรดีกว่ามันจะเพราะมีแค่นี้
แต่ว่าอลังการมากใครไม่ซื้อบัตรถือว่าพลาดเลยนะคะวันนี้ทั้งพี่น้องชาวอีสานชาวใต้แล้วก็ทั่วประเทศค่ะ
ครับ
เราไปสนุกใน stream live ด้วยกันรับรองว่าได้เห็นมีมได้เห็นความอลังการความสนุกแล้วก็ได้ฟังเจนนี่ร้องเพลงในรอบ1 ปีในเล่นคอนเสิร์ต
เอาจริงดิพี่
โอ้ยฉันหยุดรับงานนะเนี่ยฉันแบบ คือเมื่อก่อนนะเราแท้งไป2 รอบเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ
อุ้ยตอนนั้นดูเห็นแล้วก็ร้องไห้ไปเลยตอนที่มีเพลงเขาออกมา
ใช่แต่ว่าตอนนี้อายุครรภ์อ่ะมันเกินช่วงอายุระยะไม่ปลอดภัยมาแล้วก็คือมันจะ3
ครับพี่
เดือน4 เดือนแต่ตอนนี้ของพี่คือ5 เดือนกว่าแล้วจะ5 เดือนละ ก็มาได้แต่ว่าก็นี่แหละ safe safe เอาเบาๆ
คือบอกเลยว่าเอาจริงๆเนาะขนาดคอนเสิร์ตแกยังงดรับงาน
เมียน
แล้วแกมา ไม่ได้นั่งเครื่องมาแล้วเธอ
นั่งรถมา
นั่งรถมาจากกรุงเทพอันนี้ยอม
<laughs> อุ้ยเพลงคุ้นๆน่ะ
คุณแม่ร้องมาปีหนึ่งจริงๆหรอ
ก็บอกเกือบนั้นค่ะ
เป็นประตูให้หน่อยเป็นประตูให้หน่อย
เอาจริงๆก็คือ เลือกรับงานเหมือนสมมติว่าพี่ลงไปอยู่ใต้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าไปแจมเหมือนภูเก็ตเดือนหน้าแล้วก็มีคิวเดียวแล้วก็ถ้าพี่อยู่กรุงเทพแล้วต้องวิ่งใต้อยู่ใต้วิ่งกรุงเทพเนี่ยพี่ไม่เอาเพราะว่าเราท้องอยู่แต่หลังคลอดก็คือรับเหมือนเดิมจริงๆรับกันไว้นานแล้วนะคุยกันไว้นานว่าต้องมาให้น้องต้องคุยกันแล้วก็รอบหน้ารอบนี้เจนนี่มาบุกอีสานรอบหน้าน้องบิ๊กต้องไปบุกใต้
ครับ ครับ ดีใจร้าย ตาย ประโยคค่าย
แมนได้หมดถ้าสดชื่น X
ปาด
ฟินแลนด์ ปาด
มานี่ยังเท่านี้กลับไปใต้เพียงใดพี่น้อง
โอ้ยซื้อบัตรหรือยัง 8,000 คนใครซื้อแล้วใครซื้อแล้วพิมพ์มาหน่อยเรา
แล้ววันนี้ฉันต้องร้องเพลงคู่พี่เจนด้วยนะวันนี้ แล้วฉันก็บอกเคยลองวันนี้ตาย
เฮ้ยแล้ว กลับมาจากต่างประเทศเมื่อไหร่
เมื่อวาน ไปทัวร์คอนเสิร์ตมา3 วัน
บินกี่ชั่วโมง
10 กว่า
แล้วทำงานต่อเลย
ทำงานต่อเลย
ว่ากูบ้างานละ
ก็เหมือนคุณนั่นแหละเราก็ดูแบบเนี่ยขนาดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอะ ในการก่อตั้งค่ายเราก็ดูพี่เจมาหลังนะสมัยก่อนเราเป็นเด็กเนาะตอนที่คุณทำค่ายฉันก็ยังเป็น
จ้ะ
วุ้นอะไรอยู่แถวไหนอยู่อาจจะอยู่แถว
เป็นวุ้น
ต่างประเทศอยู่
<laughs>
เขาก็เราก็เลยเอ๊ะเราก็เลยย้อนกลับมาสมัยก่อนฉันอยากตั้งค่ายเพลงเหมือนพี่เจนนี่เนี่ยวะ แล้ววันนี้ก็เป็นค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกชื่อเพจก็เป็นค่ายเพลงขึ้นก่อนนะ
ยิ่งใหญ่
ถูกไหม
ถูก
คำ อันนี้จะพูดให้ฟังว่าแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อเพจคือสมัยก่อนนางก็จะมีแบบว่าค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมดจะเกิด
นั่นนี่นู่นละครสั้นคุณทำอะไรเยอะแยะมาหมดถูกไหม
แมนใช่
ฉันก็เรียกว่าเอ๊ะ ฉันนึกภาพตอนจะตั้งเพจอะตอนเมื่อ1 ปีที่แล้วเนาะ
อ่าฮะ
ตอนยังไม่พูดตามเยอะขนาดเนี้ย ก็เลยนึกถึงพี่เจนนี่ว่าค่ายเพลง แล้วมันมีคนที่ตั้งเพจค่ายเพลงไม่มีใครนอกจาก ถูกไหม
ถูกต้องขอบคุณที่ติดตาม
จะมาจับเรื่องสิทธิ์ย้อนหลังมาได้นะนี่
แต่น่าเสียดายที่ดราม่ามันเยอะด้วยความที่พี่ก็เด็กพี่เด็กด้วยแหละแล้วเราไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้หรือทำไม่ดีนะเราทำได้ดีเด็กแบบมีชื่อเสียงเยอะขึ้นผู้ติดตามเป็นล้านทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่า
ช่วงนั้นเนาะ ครับ
วุฒิภาวะทางอารมณ์เรามันยังน้อยเพราะพี่เป็นเด็กพอพี่ไม่โอเคกับอะไรพี่ก็จะแสดง reaction นั้นออกมาจนบางทีภาพมันดูว่าเราแบบเอาแต่ใจหรือว่าเป็นเจ้าของค่ายที่ไม่มี performance อะไรเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้บอกเลยว่า
ครับ
คลอดเสร็จอะได้หมดถ้าสดชื่นกลับมาแน่นอนไม่ได้กลับมาจะมาแย่งที่ฟินแลนด์นะ
โอ้ คุณจะมาอะไรกับเราอยู่คน
เราภาคใต้
เป็น partner กันดีกว่าเนาะ
เนาะได้
จับมือร่วมกัน
ได
ภาค้ส่งภาคใต้ขึ้นมาอีสานส่งอีสานลงไปภาคใต้
เมียนกลับมาเลยพี่น้องซื้อแล้วค่ะ
เอาขึ้นมาบอกเล่าเปลี่ยนเถอะ
ก็บอกได้แรงตายได้ไหม
แรงไม่ได้
เบื่อแรงเร็วมัน
แรงไม่ได้เลย
แต่สดชื่นนะช่วงนี้มีความลงความรักบ้างวะเนี่ย
ไม่มีคุณผมไม่มีอะไรคุณ คุณจะให้ผมมีความรักกับใคร
<laughs> ก็ได้ข่าวว่าคนทักมาจีบเยอะช่วงนี้ <laughs>
วันนั้นโพสต์ว่ามาจีบฉันเลยคนก็อะไร100,000แล้วก็ปรากฏว่า Facebook สนั่นมันไปแต่เอาจริงที่เรามันอยู่ในวัยที่แบบว่าสร้างเนื้อสร้างตัวมันรู้สึกว่ามีความสุขในการทำงานมากกว่าในการ in love
ถูกต้องถูกต้องแต่ว่าพี่อ่ะโคตรชื่นชมเรื่อง engagement Facebook กับเพจของน้องเพราะว่า มันต้องคนเข้าใจจริงๆนะที่จะสามารถเล่นแล้ว
เอาอยู่ได้
ทะลุแล้วก็เอาอยู่แบบนี้ส่วนตัวพี่เดี๋ยวนี้พี่จะไปเก่ง TikTok ละแต่ Facebook บางทีพี่ก็ต้องแบบคิดนะอันไหนพี่วันหนึ่งแม่งก็ไม่ mass เยอะนะแต่นี่ mass ทุกโพสต์คนอะไรเก่งมากนี่คือมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราจะโพสต์อะไรก็ได้แล้วมันจะ
อ๋อ
mass นะทุกคนมันเป็นเรื่องของการใช้ความคิดสติปัญญาซึ่งน้องบิ๊กเอาอยู่ถ้าไปสังเกตยอดไลค์หน้า Facebook น้องบิ๊กตอนนี้โอ้โห
อุ้ยคุณแอบดูเราตลอดเวลาแล้วนะเนี่ยตายละ
ฉันทำงานด้านนี้
ตายละมีคนแอบส่องเราอยู่นะนี่
ฉันต้องเรียนรู้ ฉันก็ชื่นชมว่า engagement ของคุณนี่มันโคตรเก่งโคตรเจ๋ง
เราก็ไม่ได้อาจจะไม่เก่ง TikTok มากเราอาจจะพอไปได้แต่ว่าถ้า Facebook เราก็
เอาอยู่
เรียนรู้อยู่ว่า มันพี่มาเขาชอบอย่างนี้นะคนกลุ่มนี้เขาชอบแบบนี้เรา
เนี่ยเก่งเนี่ยเข้าใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเล่นที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยหาเงินจาก Facebook มันดูง่ายมันไม่ง่ายนะอันนี้คือคนเข้าใจซึ่งเจนนี่ก็เข้าใจแต่เจนนี่ทุกช่องทางไม่ไหวค่ะทำไม่เป็น
ไม่ง่าย เพราะทุกวันนี้คุณก็
TikTok อยู่
เปิดมาก็คุณก็อยู่หน้าไลฟ์สดตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
TikTok พี่น้องเมื่อนี้ดีใจหลายเรามากอีบอยอีแบบว่า ข่อยคิดว่าเราสิบมากเชื่อไหมว่า ตอนทักไปทำใจแล้วว่าสมมติมาอุ้ยพี่ท้องแล้วน้องพี่นั่นนี่นั่นพี่ไปไม่ได้หรอกอย่างนั้นอย่างนี้ เฮ้ยมาเว้ยแบบงงมาได้ยังไงยังงง
ไป รอตั้งแต่เจอกันที่สายตำรวจคือรอว่าน้องจะทักมาชวน EP ไหนก็อยากมาอยากมาค่ะ
เบาอีสานได้เพราะว่ายิ้วอยู่กับพี่กล่องบอยพะนะ
อากาศก็เป็นไปได้เลยแต่ว่ามันก็โอ้ยเว้าได้มาโดดแล้วบ่ ใครว่ามาโดดแล้วแมน แรงมาได้ตั้งนานแล้วไม่ใช่มาแรงตอนรู้จักพี่กอง
<laughs>
แต่ว่าพอมารู้จักพี่ก้องสำเนียงแม่งก็ไปเยอะ
มันเข้าไปในสมองก่อนเนาะ
แมน <laughs> อิงก็ไปเจนนี่น่ารัก
อาจจะพูดถึงความน่ารักของพี่เจนนี่คือนั่งรถมาเธอ ตามจริงคนท้องขนาดนี้เดินก็เดินยากระมัดระวังอีกนั่งรถมาเกือบ
6 ชั่วโมง5 ชั่วโมงครึ่งจากบ้านพี่
5 ชั่วโมงกว่า5 ชั่วโมงกว่าถ้าเป็นคนอื่นนะเขานั่งเครื่องพอเลย
เมียนผัวก็บอกว่าทำไมบ่นั่งเครื่องเนาะ
เพราะอะไรอ่ะ
เป็นคนกลัวเครื่องบินเนี่ย FC จะรู้แต่ว่าถ้าจำเป็นที่แบบว่าเหมือนต้องไปต่างประเทศผัวไปผัวบอกถ้าไม่บินผัวจะไปคนเดียวอย่างเงี้ยก็ต้องยอม
เอาเหรอ ต้องไปละต้องไปละ
<laughs> ก็คือแบบจะไม่บินบ่อยจะนานๆทีแต่เหมือนมาหาน้องเงี้ยพี่ก็อินกับการได้มาเที่ยวอีสานน้องก็ไม่ได้หลับเลยนะดูข้างทงข้างทางก็ happy ค่ะอีสานมันสวย ที่ดินมันไม่เหมือนใต้
นางมาพี่ แล้วกลับไปรอบนี้ไม่ได้ดู รอในกลุ่มแล้วงับ
อะไรอ่ะ งับรองับ
บางคนไม่ได้ดูไปไหนยังไม่ได้ดูอ่ะ
เขามีมาลัยออนไลน์ปะเนี่ยในกลุ่มอ่ะ
มีสิ
อุ๊ยฉันจะได้ไหม
เอาสิมาเราขอมาอะไรเลยวันนี้
อุ๊ย ฉันจะได้ไหม
FC โตเกียวมิวสิก
นี่ฉันเล่าก่อน
มาจากใต้อยากให้เสียชื่อเสียงรวบรวมมาเดี๋ยวนี้
เธอรู้ไหมฉันทำค่ายเพลงมา
ส่งค่ารถ ครับ
live stream มาฉันไม่เคยได้พวงมาลัยแบบ
เอาจริงดิ
เพราะเขาทุกคนคิดว่าฉันเป็นเจ้าของฉันมีอยู่แล้วฉันไม่ได้อยากได้เงินเพิ่มแต่ฉันแค่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังมีคนที่แบบกูเป็นนักร้องนะกูมีมาลัยนะ20-30ก็ให้ได้นะแม่
กูเป็นนักร้องนะเว้ย ก็ดีใจขอแค่มีคล้องคอ
<laughs> แม่จ๋า ขอสัก20-30 แม่
พี่น้องเอาวังซีเดอร์เพจขายเพลงเฮา เพิ่นมาขนาดนี้แล้วหมูเจ้ากระบอกของกับบ่ได้เด้ รวบรวมมาเดี๋ยวคอยสิเฮ็ดให้เดี๋ยวคอยสร้างที่งานให้ เพราะที่นี่เขาเป็นแหล่งแบบรวบรวมการของอะไรนะ
อุ้ย
แต่คุณไม่ได้อยู่ไม่น่าจะอยู่ถึงจบหรอกถ้าอยู่ถึงจบแล้วจะเห็น
เคยได้มาอะไรสูงสุดเท่าไหร่ เคยเห็นลงรูปเป็นเกาะเป็น
ต่อคืน
ไม่เป็นไรค่ะให้น้องบิ๊กได้เลยเจนนี่มาเยี่ยมเยียนก็ความสุขแล้ว
พี่เจนเขามาเขาเรียกว่ามาพี่เจนเนี่ยเขาคำว่ามีคำว่ารวยเนี่ยเกินแล้วแต่มาเนี่ยมาเอามิตรภาพ ขันเราเสียเงินแต่เราบ่มาดอกพี่น้องจริงๆถ้าพี่เจนจะมาเอาเงินน่ะเกไม่มาหรอก
เนี่ย ซอยน้องซอยน้องแต่น้องก็ให้นะไม่ใช่ไม่ให้นี่ก็น่ารักนะคะแต่ก็น่ารักน่ารัก
ใช่ไหม เฮ้ยแต่ว่าราคานี้ถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่มาหรอก
บิ๊กคนเดียวทั้งประเทศอ่ะเนี่ยพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาขอราคาบิ๊ก
ใช่ใช่นะ 1,500หรอพี่ใช่ไหมตอนนี้เราคุยไปแล้ว
ไม่ให้ 1,400หักภาษี 30
คิดดูว่า1,400 บาทมาได้ไงอ่ะ
เท่ากับศิลปินเราเลยนี่
เฮ้ย
สำหรับพี่น้อง
นี่ถ้าเป็นได้หมดถ้าสดชื่นพูดอย่างงี้ไม่มีดราม่าเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าทำไมเจ้าของค่ายรวยเป็นล้านแต่นักร้องหลังเวทีค่าตัวคือละ1,500
ทำไม ฉันไม่ได้ฉันด่าเลยงั้นก็เป็นเจ้าของค่าย
เลย คนละตำแหน่งค่ะ
งั้นพี่ยืมตัว
ไม่คุณอยู่ในยุคที่มาก คนยังไม่เข้าใจยังไงสมัยก่อนแต่ยุคนี้มันพูดได้แล้วไง
โอเคอย่างนี้พูดได้แล้วถูก
ถูกไหม สมัยก่อนอาจจะว่าเอาเปรียบเด็กหน่อยจ้างสันจ้างสี่
แมน
มาเป็นเจ้าของค่ายเลยจ้าอ้าวขึ้นบริหารเลย
คือ แล้วรู้ไหมดราม่ายิ่งใหญ่ก็คือแบบ ทำไมเด็กดังไม่เท่ากันทำไมคนนี้รวยคนนี้ไม่มีคุณสีหูปะเนาะ
เออ
พี่อยู่นี่ก็เป็นนะ
มันทำไม่ได้ใครจะไปรวยพร้อมกัน
แต่ว่าอยู่นี่กำลาบตั้งแต่คำแรกเลยกำลาบไปก่อนเลย
กำลับเด็กด้วยกำลับ FC ด้วย
ไม่แต่ว่าเก่งเก่งที่เอาอยู่ด้วยความที่เขาความอดทนสูงแต่เจนนี่ช่วงนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องค่ายมันหลายเรื่องเราก็แบบบอบบางเนาะแต่จริงๆศักยภาพพี่ไม่เชื่อว่ามันยังทำได้เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีแสงอยู่แล้ว
มันมีนะพี่ อืม อืม
ใครเข้ามาก็จะได้สิ่งดีๆกลับไปแต่ว่าเด็กที่เข้ามาเนี่ยแหละต้องคัดดีๆยากอันเนี้ย
อืมอืม โอ้ยคุณขนาดฉันลบเพลงออกฉันจะลบเลยไม่คิดอะไรมาก
อุ้ยฮัลโหล ใครพูด
คำพี่นะคำแม่เจนน่ารัก
จ้า
มีเด็กใต้อยากมาอยู่ขอนแก่นไหมคะ
เออเด็กใต้คนไหนเขาอยากส่งออกมาทางนี้ก็ส่งมานะ
มาสมัครค่ายน้องบิ๊กก่อนเพราะว่าตอนนี้ค่ายเขายิ่งใหญ่แล้วคอนเสิร์ตเขาเยอะมากเดือนนึงกี่คิวได้
ก็กับ หลายคิวอยู่
แต่สิ่งที่คุณทำให้พี่เห็นเป็นตัวอย่างแล้วตอนเมื่อก่อนพี่ไม่เคยทำคือพี่อาจจะบ้างาน
ครับ ครับ นาติบไปหาขากองไม่ได้ไป พี่นุ่มอ่ะ
จนลืมความสุขส่วนตัวคุณพาเด็กไปเที่ยวต่างประเทศยกค่ายเลย
ขากล้องใหญ่ ใช่
คุณเลิศตรงนี้แหละแม่งนี่ไม่เคย
แล้วเป็นกลุ่มปิดนะคุณ
นี่คุณเป็นคนแรกของประเทศไทยปะที่เป็นเจ้าของค่ายพาเด็กไปเที่ยว
น่าจะ พี่ไม่ใช่แค่เด็กไม่ใช่เด็กที่เป็นอินฟูนะ เบื้องหลังตากล้องที่ไปถ่ายทำไปแล้วสุดไปหมดเลย ถ้ากี่ชีวิตนะพี่เดี่ยว50ไหม
นี่ไง
ประมาณ50
เนี่ยต้องคิดเรื่องนี้พี่ต้องทำกันบ้านไม่ใช่ว่าเราแบบไม่อยากทำแต่เราไม่คิดเลยเพราะตอนนั้นเราเพิ่งปังเพิ่งแบบบูมเรา
คุณ
ไม่รู้จะทำยังไง
กำลัง อึ้งกับความดังที่เข้ามาอยู่ตอนนั้นเราก็จะแบบ
ก็ยังงงแต่ว่าทำไมถึงกล้าทำไม่กลัวขาดทุนหรอหรือไม่กลัวแบบว่าทำไปแล้วไม่ได้เหรอก็ไม่คิดอะไรคิดว่าทำไปก่อนเถอะแบบมันแบบใหม่ดีป่ะ
คุณเก่งมาก ว่า
โอเค
โอ้ยค่าใช้จ่ายไม่น้อยนะยกค่ายน่ะ
พี่มันก็ไม่ต่ำกว่าล้านอ่ะ
ถูกนี่เก่งเก่ง
คุณก็รู้ว่าตั๋วเครื่องบินมันเท่าไหร่อ่ะคนหนึ่งไปกลับ
เก่งเก่งนี่ทุกคนนี่ดูเป็นตัวอย่างได้นะคะแต่จริงๆค่ายไหนไม่ทำก็ไม่ผิดนะคะเพราะมันเป็นเรื่องของ offer แล้วแต่ว่าเหมือนค่ายเนี้ยเขาก็จะแบบนี่แหละอยากให้มาถ้าใครอยากสมัครนักร้องแล้วคิดว่าตัวเองแบบหน้าตาดีเสียงผ่านที่บ้านแบบพร้อม support ก็มาได้เลยแต่ว่าคุณต้องเข้าใจนะการมีค่ายมีข้อดีข้อเสียแต่ข้อดีเยอะกว่า สุดท้ายมีค่ายมีดราม่าใครรับ
ก็นี่ไงฮะ
ค่ายรับแต่ถ้าตัวคนเดียวบางทีเจอดราม่าปึ้งปุ๊บหายไปเลยจากประเทศสังคม
ใช่ ทำไมคนนี้ได้มาลัยน้อยทำไมคนนี้
เพลงคนนี้ได้เพลงดี
ทำไมคนนี้ไม่มีเพลงมาตั้งแต่
เขาไม่รู้หลังบ้านไง
บางคนทำไมคนนี้เพิ่งมาแล้วมีเพลงก่อน อะไรอย่างเงี้ย
ถูก
กับบางที่มันกลับมาถึงเวลาจะมีเพลงมันกับตรงบ่ฮั่นมีสิบอ
จังหวะเวลาและโอกาส ลิลลี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นน้องเจ้าของค่ายจะมีเพลงเยอะเหมือนเด็กในค่ายก็ไม่ใช่
ก็ไม่เห็นว่าเยอะแยะเลยนะ
โอ้ยมัน
ก็เพลงเดียวก็ตุ้มเลย
บางคนก็บอกเอ้ยทำไมเป็นนักร้องดังเพลงเดียวสู เพลงเดียวก็เนาะ
<laughs>
เพลงเดียวก็ดีแล้ว
ชีวิตนี้
เพลงเดียวก็
400 ล้านวิว
ก็ยากอยู่นะสำหรับคนไทย
ยาก ใครจะไปทำได้ อูทำได้
คุณน่าจะเป็นหนึ่งในไม่ถึงห้าคนที่เป็นนักร้องที่เป็นเพลงอะไรที่400 ล้านวิวนะ
ใช่
ถูกไหม
พี่เป็นคนแต่ง
แต่งเองด้วย
พี่เป็นคนแต่งลิลลี่เป็นคนร้อง แต่งให้น้องสาว แต่เพลงของพี่เองสูงสุด100 ล้านวิวเฉยแต่ของลิลลี่400เนี่ยเป็นเพลงที่ทำให้พี่แบบพลิกชีวิตแล้วก็
แต่ภาพเพลงนี้มันก็นึกถึงคุณนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรถูกไหม
ใช่ทุกคนมักจะนึกถึง
แต่ตอนภาพใช่ไหมถูกไหมเอา
เจนนี่จะมาก่อน
เออขณะที่ลิลลี่เป็นคนร้องแต่ว่าเวลาเพลงออกมาปุ๊บทำไมหน้าคุณออกมา
เพราะว่าพี่แบบไปกับน้อง
ความใต้ความอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็เหมือนพี่ไปไหนพี่ก็ใช้เพลงนี้ทำมาหากิน
อยู่ด้วยกันตลอด
สัมภาษณ์เดียวไม่ได้เพราะเดี๋ยวเข้ารายการไม่มีอะไรสัมภาษณ์แล้ว
แล้วกัน แล้วกันแล้วไงเราบอก
เอาแล้วคืนนี้มีเซอร์ไพรส์ปะเนี่ยในกลุ่ม
ฟินพอ
โอ้ยเยอะนะพี่
จริงปะ
ใช่
เจนนี่จะมากับใคร
เอา อย่าพูดเขาเป็นตัวในกลุ่มพี่จะมาพูดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะนี่มันจะหลุด
ขอโทษขอโทษค่ะซื้อบัตร
ถ้าจะหลุดก็ให้หลุดในกลุ่มซะ
โอเค
สิ่งที่จะเกิดขึ้นน่ะ
ซื้อบัตรเด้อพี่น้องซอยข่อยแน่
โอ้ยบอกเราส่วนบอกเราชายกับบอกกองอีก
<laughs> ซื้อบัตรซื้อบัตรค่ะคืนนี้สนุกแน่นอนค่ะจัดเต็มเพลงเร็วเลยไม่มีเพลงช้าเลยคืนนี้เด้าอย่างเดียว
คุณร้องเพลงอีสานนั่นนี่คืนนี้ได้ยินข่าว
อุ้ย
คุณจะร้องได้หรอ
อย่าพูดให้คนไปรอในไลฟ์
ไม่แหละคุณจะร้องได้หรอไม่ได้บอกเพลงอะไรแต่ว่า เพลงเนี่ยเหล่านี้มันมีแต่คนอีสานร้องนะตามจริงแล้วคนภาคใต้ร้องยากอยู่นะ
อยากลองดูว่าถ้าเป็นคนใต้ร้องเพลงอีสานจะเป็นยังไงสำเนียงจะเป็นประมาณไหน
เดี๋ยวตอนซาวขออนุญาตปิดเสียงเพราะว่าจะปิดไม่ให้ได้ยินนะครับว่า
แต่เห็นมีกล้อง
มีภาพอยู่ในการซาวแต่ว่าเราจะปิดแบบนี้ไงก็จะ
เลิ ศ ตอนนี้คนในกลุ่มนะถ้าเป็นไปได้ต้องทะลุหมื่นนะเจนนี่จะได้มาอีก
แล้วเราก็จะไปใต้ด้วยพี่เดียวเขาจะเราไปใต้เท่านั้นเนี่ยแต่ว่าต้องคลอดก่อนนะ
ถ้าเกินหมื่น
อยู่จังหวัดอะไรนะคะแบบ
จะคลอดก่อนสิ
นครศรีใช่ไหม
นครศรีค่ะ
เลิศนะ
ถ้าคนดูเกินหมื่นพี่ได้มาอีกไหม
ได้มาแน่นอนฮะ
ตอนนี้ศิลปิน
แล้วเราก็จะไปหาคุณด้วย
ในค่ายกี่คนคะ
ตอนนี้เหลือ4ค่ะ
โอ้จากเท่าไหร่
เอาอุ้ยมาก่อน20เนาะ
ที่เยอะกว่านี้อีกว่ะ
ประมาณการแหละ
20
แต่เราก็20ตอนนี้เราก็20
ไม่แต่พี่ตัดสินใจคืนสัญญาหมดเลยตอนดราม่าเยอะไงก็เลยแบบเหลือ4นี่ก็คือญาติญาติแล้ว น้องหลานอย่างเงี้ยใช่
เผื่อมาทำกิจกรรมด้วยกันเอามาเล่นด้วยกัน
แม่ข้างนอก ได้ยังเอาเลยปะ
คุณแม่นั่งรออยู่
6 โมงแล้วไม่ใช่หรอก พี่น้องสิไปเศร้าเสียงต้องขอสิปิดเสียงเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องสงสัยหามแม่ดันแม่ดันจ้ะ
เปิดตรงกลางผับไม่ไม่
ผ่าตรงกลางผ่าตรงบานพับ เออ
เออ
บานเฟือง
ไม่เกิดมาหน่อย
ยางดีเดี๋ยวคุณแม่เอ้ย เทั้งท้องได้นี่แม่ ท้องได้นี่6 เดือนแล้วดิ แม่ประกาศให้แต่ว่าห้าม ลงเฟซที่ sound check นะ
ใช่บ่ได้ว่า
ถ่ายแล้วแต่ห้ามลงเสียงห้ามลงว่าเพลงอะไร แม่เคลียร์ฟอร์หน่อยเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทีมงานทุกคนนะ
เอาเปลี่ยนเท่าต่อปิดเสียง
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาถึงงานแล้วจ้า คืนนี้เตรียมตัวมันได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ